Five, four, three, two, one.
สวัสดีครับ ตอนนี้ก็อยู่กับผมนะครับ มิสเตอร์ณัฐพงษ์นุ่มดี วันนี้ผมรับหน้าที่เป็นพิธีกรและก็ผู้สื่อข่าวนะครับ ในการนำพาทุกท่านไปพบกับ 5 ผู้เชี่ยวชาญ เกี่ยวกับโครงการ Energy Saving Project เขาเป็นผู้เชี่ยวชาญที่จะมานำพาทุกท่านได้รับความรู้ข่าวสารเกี่ยวกับการอนุรักษ์ประหยัดพลังงานนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าจะมีใครบ้าง นี่นะครับก็คือโฉมหน้าของจอมโจรทั้ง 5 นะครับ อ้าวไม่ใช่ อันนี้คือโฉมหน้าของผู้เชี่ยวชาญด้านการประหยัดพลังงานทั้ง 5 คนนะครับ คนแรกมิสเตอร์ต้นครับ คนที่ 2มิสเตอร์เคครับเคเบิลครับ คนที่ 3มิสเตอร์ฟลุก คนที่ 4มิสเตอร์ยิ้ม แล้วก็คนที่ 5มิสเตอร์อะตอมนะครับ อันดับแรกนะครับ เราจะมาดูกันที่มิสเตอร์ต้นกันก่อน นี่นะครับโฉมหน้าของมิสเตอร์ต้นนะครับ วันนี้เราจะไปดูกันนะครับว่ามิสเตอร์ต้นเนี่ย จะเอาหัวข้อประหยัดอะไรมาอธิบายให้เราฟังนะครับ ไปเราไปติดตามชมกันเลยครับ
ในปัจจุบันนี้เรื่องของการประหยัดพลังงานถือว่าเป็นเรื่องสำคัญที่ทุกคนควรใส่ใจเป็นอย่างมาก โดยเราทุกคนสามารถทำได้ง่ายๆ จากการเริ่มต้น ประหยัดพลังงานต่างๆ เช่น เปิดแอร์หรือพัดลมให้พอดีกับขนาดของห้อง ถอดปลั๊กเครื่องใช้ไฟฟ้าทุกประเภทเมื่อเลิกใช้งาน ปิดไฟดวงที่ไม่ได้ใช้งาน เลือกใช้หลอดไฟประหยัดพลังงาน จริงๆแล้วยังมีวิธีประหยัดพลังงาน มีอีกมากมายที่เราสามารถทำได้ ดังนั้นวิธีประหยัดพลังงานที่เราแนะนำก็น่าจะเป็นเรื่องพื้นฐานที่ทุกคนจะปฏิบัติตามกันได้ง่ายๆนะครับ
กลับมาแล้วนะครับ ก็ถือเป็นเรื่องดีนะครับ เราได้ความรู้เยอะเลยนะครับ เกี่ยวกับการประหยัดไฟนะครับ จากผู้เชี่ยวชาญต้นนะครับ เขาได้ให้ความรู้เราเกี่ยวกับการประหยัดพลังงาน การเปิดพัดลม การใช้แอร์นะครับ แล้วก็ถอดปลั๊กไฟเมื่อไม่ใช้ เป็นการอนุรักษ์ประหยัดพลังงาน เพื่อให้เรามีไฟฟ้าได้ใช้เป็นนานๆนะครับ ขอบคุณสำหรับความรู้ครับมิสเตอร์ต้น เราไปฟังความรู้จากมิสเตอร์เคด้านการประหยัดพลังงานเลยนะครับ ไปเลยครับ
วันนี้ผมจะมาพูดถึง 5 วิธีการประหยัดน้ำมันง่ายๆนะครับ ให้เหมาะสมกับสถานการณ์ที่ราคาน้ำมันขึ้นขึ้นลงๆแบบนี้นะครับ วิธีที่1นะครับคือก่อนเดินทางทุกครั้งเราต้องมีการวางแผน เราจะวางแผนทำไมครับ ก็คือเพื่อเราจะสำรวจเส้นทาง ว่าเส้นทางนี้มันมีการจราจรที่ติดขัดหรือไม่ หรือว่าเส้นทางมันอ้อมหรือเปล่า เพราะจะทำให้เรา เสียทั้งเวลาและก็เสียทั้งน้ำมันครับ 2นะครับก็คือเราต้องตรวจเช็คสภาพเครื่องเราอยู่สม่ำเสมอนะครับ ก็คือก่อนที่เราจะเดินทางทุกครั้งเราควรนำรถของเราเนี่ยครับเข้าศูนย์เพื่อเช็คว่าสภาพหม้อน้ำแบตเตอรี่เบรกระบบน้ำมันอะไรของเรามันยังปกติหรือไม่ การที่เราทำแบบนี้นะครับ จะช่วยให้เราประหยัดน้ำมันได้ประมาณ 10%เลยครับ 3 นะครับ ก็คือเราไม่ควรเร่งคันเร่งโดยไม่จำเป็นนะครับ หากเราขับรถ ความเร็วด้วย 90 กิโลเมตรต่อชั่วโมง จะช่วยประหยัดน้ำมันได้ 25% ถ้าคิดเป็นเงินก็ประมาณ 800 บาทต่อเดือนต่อคัน หรือประมาณปีละ 9,600 บาท เพราะฉะนั้นเราควรขับรถอยู่ในความเร็วคงที่ไม่เหยียบคันเร่งมากเกินไป 4 นะครับ การเติมลมยาง เราควรเช็คลมยางอย่างน้อยอาทิตย์ละครั้งนะครับ เพราะว่าหากลมยางต่ำกว่ามาตรฐานจะทำให้เราเปลืองน้ำมันนะครับ ข้อนี้ทำง่ายมากเลย เพราะว่าทุกปั๊มมีที่เช็ค หรือว่าเราสามารถให้พนักงานเช็คให้ด้วยได้นะครับ ต่อไปนะครับ ข้อ 5 ก็คือไม่บรรทุกของหนัก หากไม่จำเป็นเราไม่ควรเอาของที่หนักๆใส่รถเราไปด้วยนะครับ เพราะว่าจะทำให้เราเปลืองน้ำมัน
ขอบคุณสำหรับความรู้ครับมิสเตอร์เค มิสเตอร์เคก็ให้ ความรู้ของเราเกี่ยวกับการประหยัดน้ำมันนะครับ มีความรู้มากเลยนะครับ ต่อไปเป็น มิสเตอร์ฟลุกนะครับ ท่านนี้เชี่ยวชาญด้านการใช้ขวดและก็การจุดไฟนะครับ แต่วันนี้เขาจะไม่ได้มา ดื่มหรือมาจุดไฟนะครับ แต่เขาจะมาให้ความรู้เราด้านการ ประหยัดพลังงานในด้านไหนเราไปติดตามชมกันเลยครับ
การใช้ถุงผ้านะครับ ถือเป็นการสร้างจิตสำนึกที่ดีที่ทุกคนควรให้ความสำคัญ และสามารถทำได้ง่าย ทำได้ในชีวิตประจำวัน เชื่อว่าทุกคนก็อาจมีถุงผ้าติดบ้านกันอยู่แล้วนะครับ ก็อย่าลืมมาออกมาใช้กันนะครับ นี่นะครับถุงผ้า ประโยชน์นะครับ ซักทำความสะอาดได้โดยง่ายนะครับ นุ่มสบายมือน่าใช้ และไม่ก่อให้เกิดการกดทับอย่างรุนแรงต่อฝ่ามือเท่าถุงพลาสติกนะครับ ใช้ง่ายขาดยากนะครับ ตกแต่งได้ตามสไตล์ที่ชอบนะครับ ย่อยสลายได้ไม่ตกค้างจนเป็นปัญหาในสิ่งแวดล้อมนะครับ ทนทานและใช้ซ้ำได้มากครั้งกว่าถุงพลาสติกนะครับ ช่วยลดปริมาณมูลฝอย ไม่ทำให้เกิดก๊าซเรือนกระจก ลดปัญหาโลกร้อน ถุงผ้าดิบจะช่วยลดการ เกิดและปนเปื้อนของสารประกอบ ไดออกซินที่เป็นสารก่อมะเร็งที่มีอันตรายต่อชีวิตนะครับ พกพาติดตัวได้ง่ายและติดรถพร้อมใช้งานในทุกโอกาส ลดการใช้ถุงพลาสติกและเปลี่ยนมาใช้ถุงผ้า เป็นภาชนะที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมนะครับ ต่อไปนะครับ ถุงพลาสติกนะครับ มลพิษจากถุงพลาสติกนะครับ มีจุดเริ่มต้นตั้งแต่กระบวนการผลิต จนถึงกระบวนการทำลายหรือกำจัดขยะเลยทีเดียวนะครับ เพราะทั้งในการผลิตและทำลายดังกล่าว ก่อให้เกิดก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ขึ้นในบรรยากาศของโลก และก๊าซนี้จะยังคงอยู่และไปทำลายชั้นโอโซนของโลก ดังนั้นยิ่งมีการใช้ถุงพลาสติกมากเท่าไหร่ ปริมาณก๊าซเรือนกระจกที่ปล่อยสู่ชั้นบรรยากาศโลก จากการผลิตและกำจัดขยะถุงพลาสติก ก็ยิ่งจะสูงมากขึ้นนะครับ ถุงพลาสติกมีข้อเสียที่ชัดเจนมากที่สุด ก็คือเรื่องของอายุการใช้งานที่สั้นมาก เป็นการใช้งานเพียงครั้งเดียวเสียส่วนใหญ่ โดยเฉพาะถุงพลาสติกแบบหูหิ้ว แน่นอนถึงวันนี้เราต่างได้รับรู้ว่าทั่วโลกต่างให้ความสำคัญของการรณรงค์ให้มาใช้ถุงผ้าแทนถุงพลาสติกกันแล้วนะครับ
เอาละครับ จบไปแล้วนะครับสำหรับความรู้ด้านการงดใช้ถุงพลาสติก แล้วเราก็หันมาใช้ถุงผ้า เพื่อในการประหยัดการใช้ถุงที่ไม่มีคุณภาพ แล้วก็ถุงผ้าเนี่ยที่มิสเตอร์ฟุกบอกเนี่ยเราสามารถซักและมาใช้ซ้ำได้จนกว่ามันจะพัง ถึงพังเราก็สามารถเย็บกลับมาใช้ใหม่ได้ ขอบคุณนะครับมิสเตอร์ฟลุกสำหรับความรู้นี้ ต่อไปนะครับเป็นมิสเตอร์ยิ้มนะครับยิ้มนะครับไปเอาละครับนี่คือมิสเตอร์ยิมนะครับ เมื่อก่อนเขาเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านดนตรีนะครับ แล้วก็ผันตัวมาเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านสตรีนะครับ แต่ตอนนี้เขาจะมาให้ความรู้เราเกี่ยวกับการประหยัดพลังงานนะครับ ในด้านไหนเราไปติดตามชมกันเลยนะครับ ไปเลย
ณ ปัจจุบันนะครับ โลกของเรามีพลังงานอยู่มากมายนะไม่ถ้วน แต่วันนี้ผมจะมาเสนอวิธีการประหยัดพลังงานอย่างหนึ่ง นั่นก็คือน้ำ น้ำก็คือพลังงานอย่างหนึ่งที่คนเราใช้ในการบริโภค อุปโภคหรือไม่ก็ในการสาธารณสุขต่างๆ วิธีการประหยัดน้ำนะครับ ของผมก็มีดังนี้ก็คือ 1 เวลาเราแปรงฟัน เราก็ควรที่จะปิดก๊อกน้ำก่อนเพื่อเป็นการประหยัดน้ำหรือไม่ก็เปิดน้ำก๊อกใส่กะละมัง หรือถังน้ำแทนที่จะใช้น้ำจากฝักบัวนะครับ ซึ่งเป็นการประหยัดน้ำอย่างหนึ่ง แล้วก็เวลาซักผ้าเสร็จ ผมก็จะเอาน้ำซักผ้าที่จะทิ้งแล้วมารดน้ำต้นไม้ครับ นั่นก็คือตัวอย่างการประหยัดน้ำอย่างหนึ่งนะครับ แล้วก็ทำให้เราสามารถมีน้ำไว้ใช้ได้เวลาที่น้ำขาดแคลน แล้วก็ประหยัดเป็นการประหยัดค่าน้ำไปด้วยครับขอบคุณครับ
ถือว่าได้ความรู้เป็นอย่างมากเลยนะครับ เกี่ยวกับการประหยัดน้ำ นักรณรงค์การใช้น้ำนะครับ ให้ใช้น้ำอย่างประหยัด ต่อไปนะครับเป็นมิสเตอร์อะตอมนะครับ นี่นะครับมิสเตอร์อะตอมนะครับผู้เชี่ยวชาญด้านชายชาตรีนะครับตอนนี้ผันตัวมาเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการประหยัดพลังงานนะครับ และวันนี้เป็นคนสุดท้ายนะครับเราจะมาดูนะครับว่ามิสเตอร์อะตอมจะให้ความรู้เกี่ยวกับการประหยัดพลังงานในด้านใดเราไปติดตามชมกันเลยครับ
สังเกตดูกันนะครับว่าแก้วกาแฟ1แก้วหรือแก้วชา1แก้ว สามารถสร้างขยะได้กี่ชิ้นนะครับ โดยเฉลี่ยแล้วนะครับ แก้วกาแฟ1แก้วจะมีขยะประมาณ3ชิ้นนะครับ โดยชิ้นที่1นะครับจะเป็นส่วนของแก้วนะครับ ชิ้นที่2จะเป็นส่วนของฝา ชิ้นที่3จะเป็นส่วนของหลอดนะครับ ขยะเหล่านี้นะครับ จะนำไปรีไซเคิลก็ยากนะครับ ยากต่อการย่อยสลายขายก็ยังไม่ได้ราคา สุดท้ายแล้วขยะจากแก้วกาแฟก็จะไปถูกกองกันอยู่ที่บ่อขยะ ส่วนหนึ่งกำจัดได้แต่อีกส่วนหนึ่งถูกหมักหมมอยู่นิ่งๆ เป็นมลพิษต่อโลกของเราไปอีกนะครับ ไม่แค่กองอยู่บนบกนะครับ ยังรวมถึงในทะเลอีกด้วย เพราะฉะนั้นวิธีลดขยะจากแก้วกาแฟนะครับ หันมาใช้แก้วสแตนเลสหรือแก้วส่วนตัวของเรากันดีกว่านะครับ นอกจากจะช่วยลดปริมาณขยะของแก้วกาแฟแล้วนะครับ แก้วนี้ยังสามารถเก็บความเย็นได้นานอีกนะครับสามารถนำไปล้างและนำมาใช้ต่อได้เรื่อยๆนะครับ
จบกันไปแล้วนะครับสำหรับความรู้ด้านการประหยัดพลังงานนะครับขอบคุณผู้เชี่ยวชาญทั้ง 5 ท่านมากเลยนะครับสำหรับวันนี้มิสเตอร์ณัฐพงษ์นุ่มดี เราคณะครุศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏธนบุรีรหัส011ที่เหลือ0อะไรไม่รู้เดี๋ยวผมใส่เครดิตให้ท้ายคลิป ลาไปก่อนสวัสดีครับ